สมการเคมีก็คือจะใช้เขียนแทนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ก็จะบอกว่าสารใดเนี่ยทำปฏิกิริยากัน แล้วก็จะเกิดเป็นสารใดค่ะ โดยจะมีสารตั้งต้นทำปฏิกิริยากัน แล้วก็ จะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ โดยสมการเคมีเนี่ยเราจะเขียนสองแบบ ก็คือสมการแบบโมเลกุล แล้วก็เป็นสมการไอออนิกค่ะ โดยปฏิกิริยาเนี่ยจะบอกสถานะก็คือจะเป็น G ก็คือแก๊ส L ก็คือของเหลว S ก็คือของแข็ง แล้ว aqueous ก็คือสารละลายที่มีน้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ ในการเขียนสมการเคมีเนี่ยเราก็จะเขียนสถานะกำกับไปด้วยว่า สมการเนี้ยเป็นสถานะอะไรของสารทางค่าทางกายภาพ อ่า ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนการดูสมการเคมีกันนะคะ โดยที่การดูสมการเนี่ยจะใช้การคำนวณเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้ว สมการเคมีที่ต้องดูนะคะ ก็คือจะเป็นไปตามกฎทรงมวลนะคะ โดยจะดูธาตุทางซ้ายมือ ก็คือจะต้องเท่ากับทางขวามือ โดยเริ่มดุลจากโมเลกุลที่ใหญ่ที่สุดก่อน แล้วต่อมาก็คือดุลธาตุโลหะ แล้วก็ดุลอะโลหะ พอดุลโลหะเสร็จแล้วอะโลหะเสร็จแล้วก็มาดุลไฮโดรเจนกับออกซิเจนค่ะ แล้วก็มาตรวจสอบดูว่าทั้งสองข้างเนี่ยทางซ้ายและขวาเนี่ยเข้ากันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฝึกดุลสมการกันนะคะ ข้อแรกง่ายมากเลย พี่ให้น้องทำจำได้หรือเปล่ามหก ไหนใครดุลได้ เดี๋ยวพี่ให้คะแนน ไหนลองบอกซิว่า ต้องดุลแบบไหนคะ
เติมสองหน้า เฮช เฮชสองอะค่ะ แล้วก็เติมสองตรงหน้า เฮชสองอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
เติมสองหน้า เอช สอง แล้วก็เติมสองอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้ใครตอบคะ
สกาวใจค่ะ
กาวใจอีกแล้ว อ่ะ ก็คือ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ สอง เอช สอง บวก โอ สอง เป็น เอช ทู โอ เติมสองข้างหน้า ก็คือเติมตัวนี้กับตัวนี้เนาะ แล้วก็มาดูว่าทั้งสองฝั่งเท่ากันหรือเปล่า ฝั่งนี้ มี เอช สอง คูณกันอีกสอง ก็เป็น เอช สี่ ฝั่งนี้มี โอ สอง ฝั่งนี้ สองคูณกับสองเป็นสี่ ฝั่งนี้ สอง โอ เป็นสอง โอ โอเคค่ะ ก็คือดุลประมาณนี้นะคะ ข้อต่อไป ใครจะทำเอ่ย ง่ายๆมากเลย
ได้เท่ากับเออหน้า O เป็นห้าหรือเปล่าคะ
หน้า O เป็นห้าหรือเปล่า
แล้วก็ หน้า C ฝั่งนี้จะได้สามแล้วก็หน้า H จะได้สี่
ห้า H จะได้สี่อ่ะเดี๋ยวพี่นับทั้งสองฝั่งก่อนเนาะ ก็จะเป็น C สาม H แปดบวกห้า O สอง สาม O สองบวกสี่ H สอง O เป็นแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็มาดูสองฝั่งเท่ากันให้ดูตัวที่เยอะที่สุดก่อนอันนี้ก็คือ H แปด ฝั่งนี้มีสี่คูณสองเป็นแปดเป็น H แปด อ่ะ C สาม C สาม O O ฝั่งนี้เป็นสิบ ห้าคูณสองเป็นสิบเป็น O สิบตัว ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มี O สองคูณกับสามเป็นหก หก O ฝั่งนี้มี O หนึ่งหนึ่งตัวคูณกับสี่เป็นสี่ O ก็เป็นสิบ O โอเคค่ะเท่ากันค่ะเมื่อกี้ใครตอบคะ
มะลิค่ะ
มาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะข้อต่อไปใครอยากตอบคะ มาช่วยๆกันเนาะง่ายๆ มีใครตอบได้ไหม มีใครทำอยู่หรือเปล่า ใครอยากตอบตอบได้เลยนะพี่ให้คะแนนนะ
เติมสองหน้าเอ็นเอโอเฮชหรือเปล่าคะ
N A O H เติมสอง แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมเอ่ยครบเปล่า N A O H เท่ากับสองแต่ O ฝั่งนี้พี่นับ O ให้ O ฝั่งนี้มี O สอง O นี่เป็น O สี่ รวมกันเป็นสี่ O แต่ฝั่งนี้มี O หนึ่งตัว อันนี้มี O สองตัวเป็นสามตัวพี่จะเติมยังไงดี มันไม่ครบอะ ได้ไหมได้กันไหมเอ่ย มีใครทำได้หรือเปล่า ไม่ได้พี่เฉลยเลยนะ ให้พี่เฉลยเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ ได้หรือเปล่า
เอ่อ
ครับ <laughs> ได้ไหมเอ่ย
เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่มั่น ไม่มั่นใจอ่ะ
เป็นข้างหน้า
ตอบตอบได้ค่ะ ค่ะ
เอ้ยหนูใส่ผิดแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ค่ะได้ค่ะ
เติมสองหน้า N A สอง O สองครับ
ใช่ใช่
สองหน้า N A O สอง
แล้วก็เติมสองหน้า H ทู โอ ครับ
เติมสองหน้า H ทู โอ
แล้วก็เติมสี่หน้า
อัน
N A O H ครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
ใช่ไหมเออ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวต้องมานับดูว่ามันตรงหรือเปล่าแต่แต่ถ้าจากเฉลยมันมันไม่ถูก
ใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ขอนับดูก่อนเนาะ อ่ะ ฝั่งนี้ Na คูณกันจะเป็น สี่ Na อันนี้ O สองคูณกับสองเป็น สี่ O ฝั่งนี้ก็จะเป็น สอง O H ก็จะเป็น สี่ H รวมกันก็จะเป็น สี่ Na หก O สี่ H ฝั่งนี้นะคะ ถ้าฝั่งนี้หนูบอก สี่ Na O มีสี่ O สี่ H สี่ O อีกสอง เอ้ยมันก็เท่ากันแล้วนะทั้งสองฝั่ง ตายแล้ว พี่ก็ฟังชื่อหน่อย แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ ฝั่งนี้ใช่ปะเท่ากันปุ๊บ สี่ เป็นหกสี่เท่ากัน แต่เฉลยอะ มาดูอย่างนี้
เอาแบบที่คิดว่าถูกเลย
นี่แหละที่เราคิดว่ามันถูก
ว่าเหตุผลคือ <laughs> คือพี่ไม่ได้หาเหตุผลมา พี่ขอโทษนะ เดี๋ยวพี่จะมาเสริมให้ในกลุ่มนะ แต่คือคำตอบที่ได้จริงๆอ่ะ มันคิดแบบนี้ จะเป็น หนึ่ง เอ็น เอ สอง หนึ่ง เอช ทู โอ แล้วก็ สอง เอ็น เอ โอ เอช บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง โอ สอง เดี๋ยวเหตุผลเมื่อกี้ที่น้องตอบมา เดี๋ยวพี่เข้าไปตอบให้ในกลุ่มนะ แต่แต่ว่าพี่ขอเฉลยที่พี่เฉลยมานะ คือถ้าอันนี้ก็เข้ากันทั้งสองฝั่งเหมือนกัน โดยที่ เอ็น เอ เนี่ยเท่ากับสอง เท่ากับสองเหมือนกัน แต่ข้างเนี้ยจะเป็นมี O สาม สามตัว O สามตัว ข้างเนี้ยจะมี O สี่ตัว ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ พี่ก็เลยใส่หนึ่งส่วนสอง เพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยเหลือตัวเดียว ก็คือสองตัดสอง ก็จะเหลือ O ตัวเดียว กับตัวนี้ก็จะเป็นสาม O เข้ากันทั้งสองฝั่ง อันนี้เข้าใจพี่ไหมเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
ค่ะเลยค่ะ เดี๋ยวพี่หาเหตุผลเมื่อกี้มาตอบให้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ต่อเลยเนาะ ข้อต่อไปใครทำได้บ้างเอ่ย
เติมสองหน้า
มา
เค ซี แอล โอ สาม แล้วก็เติมสองหน้า เค ซี แอล แล้วก็เติมสามหน้า โอ สองค่ะ
มาสองใครตอบคะ
สกาวใจค่ะ
ปากกาวใจค่ะ โอเคให้พี่นับแป๊บ ฝั่งนี้ มี K สองตัว ซี แอล หนึ่งตัว โอ สาม ฝั่งนี้ K สอง ซี แอล สอง โอ หก โอ้ยพี่นับผิดขอโทษค่ะ คูณสองด้วย ก็เป็น โอ หก โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ พี่ให้คะแนนแล้วนะ ข้อสุดท้ายใครจะตอบเอ่ย ยาวมาก ดุนยากแน่เลยพี่รอได้นะ พี่รอได้ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย ช่วยหน่อยครับ ทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมเดี๋ยววันนี้เลยเวลานะครับ พี่เฉลยเลยไหมให้พี่เฉลยเลยไหม
เฉลยเลยก็ได้ค่ะ
เฉลยเลยก็ได้เนาะ ก็คือ อันนี้เนาะแล้วก็เขาบอกว่าให้พิจารณาธาตุที่เยอะที่สุดก่อน อันนี้ก็จะเป็น H ยี่สิบสองเข้าไปดูฝั่งนี้อันนี้มี H สองก็คือ ทำไงให้ได้ยี่สิบสองก็คือคูณสิบเอ็ดเนาะก็ใส่สิบเอ็ด ข้างหน้า อ่าแล้วก็ดูตัวต่อไปก็คือ C สิบสอง C สิบสองฝั่งนี้มี C สองตัว ก็เลยใส่เป็นสิบสองก็เลยมี C สิบสองตัว แล้วก็ มาดู O O ฝั่งนี้ มีสิบเอ็ด ฝั่งนี้ มีสามรวมกันเป็นสิบสี่แต่ฝั่งนี้มี O อยู่สิบสอง คูณสอง เป็นยี่สิบสี่ แล้วก็ บวกกับอีกสิบเอ็ด ทั้งหมดรวมกันก็เป็นสามสิบห้า อ่ะตรงนี้มีแล้วยี่สิบสี่ ทำยังไงจะให้ได้สามสิบห้าก็คือจะขาดอีก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ขาอีกยี่สิบเอ็ดอ่ะสามคนอะไรยี่สิบเอ็ดขา
เจ็ดครับ
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด เป็นเจ็ด อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ด รวมกันเป็น สามสิบห้า เท่ากันไหมอ่ะ โอเคก็ต้องเติมเจ็ดหน้านี้เนาะ ถึงจะเท่ากันทั้งสองฝั่งถูกไหม พี่ทำถูกไหม มีใครท้วงอะไรไหม โอ้สิบเอ็ด บวกสาม เป็นสิบสี่ค่ะยี่สิบเอ็ดเจ็ดสามสามสิบห้าโอเคถูกเนาะนี่เฉลยนะคะ เข้าใจไหมเอ่ยพี่ไปแล้วนะถ้าเข้าใจ